สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวตะแกรงเปลี่ยนทิศทางลมแอร์นะครับ ที่เอาไปติดที่คอยล์ร้อนนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ SAMURAI นะครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับตอนนี้ ราคา สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้ว ใบพัดด้านในจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยรอยฟันอย่างนี้ครับ นะ ยังมีตัวล็อกทุกตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวล็อกตัวล็อกฟันตัวล็อกใบพัดทุกตัวนะครับ และนี่ก็จะเป็น ด้านนอกที่เปลี่ยนทิศทางลมขึ้น หรือว่าออกข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะเปลี่ยนขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงด้านข้างจะมีน็อตจับนะครับ เป็นน็อต งานดีครับตัวนี้เป็นน็อตน็อตเลสทุกตัวนะครับเป็นจับ แล้วก็มีช่องให้เรายึดน็อต ยึดน็อตสี่ตัวนะครับ ยึดน็อตสี่ตัวสี่มุมนะครับ ครับ อันนี้เราติดตั้งแอร์ไว้ในบ้านนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ในการติดตั้งน้อย ทีนี้ลมร้อนของคอยล์ร้อนแอร์เนี่ย มันจะไหลพัดเข้ามาสู่ตัวบ้านที่เรามีอยู่นะครับ ทีนี้ปัญหาคือมันจะร้อนครับ เวลาคนในห้องเปิด คนนั่งข้างนอกนี่จะร้อนมาก นะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหาโดยการ ติดตะแกรง เปลี่ยนทิศทางลม ของลมร้อนจากคอยล์ร้อนของแอร์นะครับ อันนี้นะครับ ผมจะให้ดูทิศทางลมที่มันของคอยล์ร้อนเนี่ยมันจะเข้าบ้านเราอย่างนี้นะครับ เนี่ย จะพัดเข้าบ้านเรา ซึ่ง มันทำให้คนที่อยู่ด้านนอกห้องเนี่ยร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาโดยการใช้ ตัวตะแกรงนะครับ ตัวตะแกรงตัวนี้นะครับ เข้ามาใส่เพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางลมเนี่ยให้มันพัดขึ้นข้างบนนะลองดูจะขึ้นไหมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ลมก็จะพัดขึ้นบนหลังคานะครับ แล้วก็ลอดไปตรงช่องตรงนู้นนะครับ นะช่วยได้เยอะมาก นะครับ วิธีติดก็มันจะมีน็อตอยู่นะครับ เราก็ยึด ปรับยึดเอานะครับ มันจะมีน็อต ยึดได้สี่ตัวนะครับ แล้วก็ ถ้ารู้สึกว่าหน้ากว้างเกินไปเราก็ดัดแปลง ที่เกี่ยวนะครับ เกี่ยวที่ตัวตะแกรงก็ได้นะครับ อย่างนี้ลมพัดขึ้นด้านบนครับ อันนี้ติดอย่างง่ายนะครับ ก็ใช้ cable tie รัดแล้วก็ตัวเกี่ยวตัว S นะครับ เกี่ยว ที่ตัวตะแกรงแอร์ ถ้าใครไม่มีตัวเกี่ยวก็ต้องใช้ลวดรัดไปด้านหลังคอยร้อนนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาสวยงามก็ใช้น็อตยึดไปเลยนะครับ แต่ว่าการที่ให้ช่างมาล้างเนี่ยมันก็ลำบากนิดนึงครับ แต่สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เจ้าตะแกรงตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ